สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บักเสื้อผ้ามือสองค่ะ นางค่ะ
น้ำค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะจะพาลูกค้ามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดชุดนอนสลิปซับในนะคะ เป็นงานญี่ปุ่นล็อต SP นะคะ 45 โล ราคา 5,500 บาทจำนวนตัวนะคะเราประมาณการ 400 ถึง 450 ตัวค่ะ ตกต้นทุนต่อตัวโดยประมาณการ 12 บาทค่ะ
ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋าเป็นชุดนอนค่ะพี่นางค่ะค่ะมาเลยเป็นงานญี่ปุ่นนะคะลูกค้าจ๋า
อ่ะ ค่ะ จ้า ใช่แล้วค่ะ
ต้นทุน 12 บาทต่อตัว
ค่ะ
คุ้มมาก คุ้มมากป้า
ใช่แล้วอุ้ย
พี่นางสวยอ่ะ
สวยอุ้ยพี่สวย
โอ้ยเดี๋ยว ชุดนอนค่ะ ชุดนอน
อ่ะ ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋า
ขออนุญาตเรียง
ในหนึ่งกระสอบนี้มีแบบว่าสลิปมีแบบว่าซับในนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋ามีทั้งแบบแขนสั้นแขนยาวสายเดียวนะคะ
อ่ะ
ลูกค้าจ๋ามีคละเคล้ามาเลย แต่ชอบตรงต้นทุนค่ะ ต้นทุนเขา12 บาท ลูกค้าจ๋า12 บาท ลูกค้าเอาไปขายตัวละ39ก็ได้นะ
ได้ค่ะ
3 ตัวร้อยก็ได้นะ ลูกค้าจ๋าแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอยากให้ลูกค้าคัดแยกอีกทีนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าบางตัวเป็นตัวยาวแบบนี้ค่ะลูกค้าจ๋าบางตัวเป็นเสื้อก็มีบางตัวเป็นกางเกงก็มีนะคะค้ามาในนี้เลยนะคะเป็น่ผ้าอะไรนะผ้าซับ
ค่ะ ค่ะ จ้า ใช ค่ะ สลิปซับใน
สลิปซาติน
อ่ะมีค้ามาใช่แล้วค่ะลูกค้าอุ้ย
อ่ะ ปนมานะคะอุ้ยพี่นา พี่นาง
เซ็กซี่
ชุดนอนไม่ได้นอน
อ่ะใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าในหนึ่งกระสอบนี้นะคะ มีประมาณ 400ถึง450 ตัวนะคะ ตกต้นทุนตัวละประมาณการ 12 บาท ลูกค้าจ๋า 12 บาท ลูกค้าจ๋าตัวนี้ลูกค้าเอาไปขายได้เลย 5 9 6 9 7 9 8 9 ได้เลยนะคะ
อ่ะได้
ลูกค้าจ๋าหรือแบบว่าลูกค้าไปไลฟ์สดขายก็ได้นะคะ
อุ้ยสวยอ่ะ ใช่ค่ะสวยอ่ะพี่นางดู
อุ้ยสวยจริงอ่ะ
สวยเนาะ สวยเลยค่ะลูกค้าจ๋าเป็นชุดนอนที่ใส่กันทั่วไปเลยนะคะเน้นแบบว่าออกแนวแบบยังไงอะเซ็กซี่เซ็กซี่นะคะลูกค้าจ๋า
สวย ค่ะ เซ็กซี่หน่อยๆ ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าบางตัวจะเป็นแบบว่าลูกมงลูกไม้นะคะ เป็น C2 นะคะ ลูกค้าจ๋าเป็นแนวเซ็กซี่หน่อยๆนะคะ
แนวอะไรนะคะ
<laughs> น้ำอ่ะพี่อุตส่าห์ไม่สะดุดแล้วนะ ไปต่อไม่ได้เลยอ่ะลูกอุ๊ยตัวนี้ ลูกค้าจ๋า12 บาทขออนุญาตนิดนึงนะคะ ลูกค้าจ๋าลูกค้าจ๋า12 บาท 12 บาทต่อตัวนะคะ ลูกค้าสามารถนำไปขายได้เลยนะคะ ลูกค้าจ๋าตัวนี้ 89 ก็ได้นะ ลูกค้าจ๋าแต่ทางนี้ทางนั้นนะคะ ขึ้นอยู่กับกลุ่มตลาดของลูกค้าอีกที บางท่านเอาไปไลฟ์สดขายค่ะ ลูกค้าจ๋าบางท่านขายตามตลาดนัดก็ได้
ค่ะ
หรือใครที่ขายยกทรงอยู่แล้วกางเกงในอยู่แล้วสเตย์อยู่แล้วนะคะ สามารถเอาชุดนอนไปขายเพิ่มได้นะคะ
ใช่ค่ะเอาไปค่ะไปเสริมได้เลยนะคะลูกค้าจะ
น้ำอันนี้ของพี่เป็นเดทได้
เอาเอ้ยเหมื
เป็นเดทได้
อนตัวเลขเลยพี่นาง
ตัวไหนคะ
ต้องเลือกมาอีกแล้ว ต้องเลือก
อ๋อ
เหมือนกันเลย
คนละสี
ใช่ค่ะ
อ่ะใส่เป็นเดทได้เลยนะ
อ่ะนะดอกเดียวกันด้วยนะแต่คนละสี
ดอกเดียวกัน ดอกเดียวกัน
หรือคนละดอก
คนละดอกไหม
คนละดอกแต่สวยเหมือนกัน
คนละดอกแต่ว่าใกล้เคียงกันนะคะลูกค้าจ๋าสำหรับบางท่านนะคะ
ใช่ค่ะ
ถ้าเป็นเนื้อผ้าแบบนี้ผู้เฒ่าผู้แก่
อะไร
แบบว่าใส
วัย่รุ่นน่ะเด็กน้อยก็ได้นะได้หมด
ได้เลยนะคะลูกค้าจ๋าใส่เป็นแบบตัวธรรมดาได้เลยนะคะ ลูกค้าจ๋าอ่ะแนะนำนะคะ กระสอบนี้ลูกค้าท่านใดสนใจสามารถ CF ได้เลย ได้ตามรีวิวนี้เลยนะคะสำหรับชุดนอนของเราลูกค้าจ๋าสวยๆยั่วๆกันเลยทีเดียวจ้า
เลิศนะหนูว่า
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าเลิศนะคะชุดนอนแบบนี้นะคะสวยๆแบบนี้นะคะแฟชั่นนะคะลูกค้าจ๋าเซ็กซี่แบบนี้ค่ะ
ค่ะ จ้า ค่ะ จ้า
ใครที่สนใจสามารถ CF ได้เลยนะคะกระสอบนี้
ได้เลยค่ะ
5,500 บาทเท่านั้นนะคะลูกค้าจ๋าได้ทั้งหมดนี้เลยต้นทุนเฉลี่ยต่อตัว
จ้า ใช่ค่ะ
12 บาทอาจจะมีเป็นเสื้อคลุมบ้างนะ
ใช่ค่ะ จ้า
เป็นเสื้อคลุมนะคะมีมาวิพี่นาง
อ่ะ ใช่แล้วนะคะลูกค้า
อันนี้เซ็กซี่จังเลยอ่ะ
อันไหนคะ
เนี่ย
เหมือนผ่านไปแล้วไหม
เซ็กซี่เลยอ่ะ
มีหลากหลายแบบนะคะลูกค้าจ๋ามีแบบว่าสายเดี่ยวมีแบบว่าแขนสั้นมีแบบว่าแขนยาวนะคะตัวสั้นตัวยาวมีมาสไตล์เสื้อคลุมมีมาน้ำที่ใส่ตัวนี้ก่อน
อ่ะได้แล้วก็ใส่ตัวนี้คลุมอุ้ย
แล้วก็เอามาคลุมอ่ะได้อุ๊ยแมทมากรสจริงๆนะคะลูกค้าจ๋าอ่ะแนะนำนะคะลูกค้าจ๋าอยู่ในนี้ต้นทุนของเขา12
เลิศนะ เลิศมากนะคะ
บาทเท่านั้นลูกค้าจ๋าเรื่องจำนวนตัวแต่ละกระสอบอาจได้ไม่เท่ากันแต่เน้นที่น้ำหนัก45 โลราคา 5,500 บาทนะคะ
ใช่ค่ะราคา 5,500 บาทเท่านั้นค่ะลูกค้าจ๋าเจอราคาว่าสุดคุ้มแล้วลูกค้าจ๋าต้นทุนเฉลี่ยต่อตัวประมาณ
ค่ะ ค่ะ
12 บาท
จ้ะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นให้เน้นที่น้ำหนักนะคะ45 กิโลนะคะลูกค้าจ๋าอันนี้เราคำนวณคร่าวๆเนาะต้นทุนคือคำนวณคร่าวๆถ้าสมมุติว่าเนื้อผ้าเขาหนักกว่านี้ก็คำนวณต้นทุนอาจจะสูงขึ้น
ค่ะ ใช่ค่ะ จ้ะ ใช
นะคะลูกค้าจ๋าถ้าเนื้อผ้าเขาบางกว่านี้ต้นทุนอาจจะต่ำลงนะคะ
่ค่ะ ใช่ ค่ะลูกค้าจ๋าแนะนำนะคะลูกค้าท่านใดสนใจนะคะสามารถ CF ได้เลยรับเป็นกระสอบนี้ก็ได้รับเป็นกระสอบใหม่ก็ได้นะคะลูกค้าจ๋าคุณภาพเกรด A เหมือนกันนะเกรด A ของบัคเรานะคะอาจมีเปอร์เซ็นต์เสียหายบ้างประมาณการ 5-15% นะคะขาดเปื้อนดำอาจมีเจอจ้า
สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะที่ทักทายกันเข้ามานะคะลูกค้าค่ะ
ใช่ อุ้ยพี่นาง
ยังไงอุ๊ยได้เลย
พี่นางหนู F ชุดนี้หนู
โอ้โห
F ชุดนี้หนูได้แล้วหนูได้แล้วทำไมหนูใส่แล้วดูเป็นเอี่ยมทำไมหนูใส่แล้วดูเป็น
ได้แล้ว โอ้
<laughs> หนูใส่ดูเป็นสร้อยเลยอะ
ผ้าใส่เวลากินข้าว น้ำค่ะ
ลูกค้าจ๋าไซส์ S นะ
ใส่
เน้นไซส์ S นะลูกค้าอุ้ยหนูใส่ไม่ได้ตรงไหนหนูใส่ไม่ได้ตรงไหน
เอาปากกามาวง อ่ะลูกค้าจ๋าขายขำนิดนึงขายขำนิดนึงลูกค้าจ๋าแนะนำนะสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจ CF ได้เลยนะคะสวัสดีลูกค้าทุกท่านที่ทักทายเข้ามาด้วยนะคะลูกค้าจ๋าฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะแชร์ลงเพจแชร์ลงกลุ่มนะคะลูกค้าจ๋าฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะลูกค้าจ๋าชุดนอนใส่แล้วต้องได้นอนนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าเรื่องไซส์คะนะเดี๋ยวลูกค้าบอกว่าทำไมเห็นแต่ไซส์
ค่ะ
S น้องน้ำเทียบกับตัวแล้วเห็นแต่ไซส์
จ้ะ
S ลูกค้าจ๋าประมาณ
อ่ะ
S M L นะ
จ้ะ
มัน S M L นะคะลูกค้าจ๋าเน้นไซส์พี่นางดีกว่า
อ่ะ
ดูที่ไซส์พี่นางเทียบดีกว่าอย่าดูไซส์หนูเทียบดูไซส์หนูเทียบคือเล็กทุกตัว
ใช่ค่ะ
เล็กทุกตัวค่ะลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าลูกค้าจ๋าเรื่องไซส์อยู่ประมาณไซส์ S ไซส์ M นะคะลูกค้าจ๋าไซส์
ใช่ค่ะไซส์ M
S ไซส์ M เป็นหลักนะคะ L มีคละมาแต่ส่วนน้อยนะคะ ลูกค้าจ๋าลูกค้าเบิงค่ะ 12 บาทดูความใหม่
ยั่วมาก
ดูความสะอาดดูความที่แบบว่าลูกค้าจ๋าสวยมาก
สวยเนาะ
มีซับด้านในให้ด้วยนะ สวยนะแล้วสีแบบ
อุ้ยสวยพี่นางชุดนี้สวยมาก
สวยอ่ะ
คือชอบตรงคอมากเลยอะคอสวย
ใช่ คือแบบจริงๆ ไม่ต้องใส่นอนก็ได้นะใส่อยู่บ้านเฉยๆก็ได้นะใครที่
อ่ะจริง จริงใส่อยู่บ้าน
ไม่ได้ไปไหนมาไหนใส่เป็นชุดเดทอยู่บ้านก็ได้นะลูกค้าจะอ่ะแนะนำนะคะ
ใช่ค่ะ
อยู่ในนี้ต้นทุน 12อุ้ยสวย
เอาคู่กันเลย คู่กัน
12 บาทค่ะ ลูกค้าจ๋าป้า
สวยอะสวยเนาะ
สวยอ่ะ
อันนี้คือไม่ต้องใส่นอนเลยนะนี่ใส่ออกบ้านได้เลยใส่เล่นได้เลย
ไม่ต้องใส่นอนก็ได้ ใช่ใส่เป็นชุดเดทธรรมดาได้เลยนะคะ
ใช่ สังเกตนะคะลูกค้าจ๋าไม่ได้โกยเลยนะ
จ้ะ
ไม่ได้ผ่านเลยนะลูกค้าจ๋าเพราะสวยแทบจะทุกตัวเลยแต่ว่าอันนี้หนูยังไม่เห็นที่เป็นแบบอันนี้เลยนะ
หยิบทุกตัว ใช่ค่ะ ยังไงคะ
กางเกงเดี่ยวอะ
ยังไม่เห็นเหมือนกันส่วนใหญ่จะเป็นแบบชุดใช่แล้วนะคะลูกค้าจ๋าคำว่าเป็นชุดคือเป็นแบบตัวเดียวอ่ะเป็นแบบเหมือนคล้ายๆเดทนะแม่ลูกค้าจ๋าโอ้ย
ยังไม่เห็นเนาะยังเห็นแต่เป็นชุด ใช่ค่ะ ตัวเดียวใช่ ใช่ค่ะจะเป็นเดรสหรือจะเป็นเสื้อตัวยาวจะเป็นผ้าคลุมเนาะที่เห็นอยู่ตอนนี้นะคะ
ก็ได้ อ่ะ ใช่แล้วนะคะ ลูกค้าจ๋าแต่ทางนี้ทางนั้นเราไม่ได้ระบุไม่ได้การันตีนะคะ ว่าจะเป็นแบบว่า เสื้อคลุมแบบมีสไตล์เสื้อคลุมกี่ตัวนะคะ เสื้อตัวยาวกี่ตัวแขนสั้นกี่ตัวแขนกุดกี่ตัวนะคะ ลูกค้าจ๋าเพราะว่าในแต่ละกระสอบคละเคล้ามานะคะ
ใช่ค่ะแต่อุ้ยสวยอะ
สวยจริง
เลิศจังเลยลูกค้าจ๋าสวยอะ
อุ้ยทำไมพี่แบบว่า ได้แล้ว
อุ้ย
อุ้ยอันนี้เป็นเดทได้เลยลูกค้า
พี่นาง อุ้ยสวยสีแดง
สีแดงแต่ว่าพอใส่แล้วไม่เห็นขาคนเลยค่ะอุ้ย
ไม่เกี่ยวกับสีนะ
ลูกค้าสวย สีสดมากลูกค้าจ๋าอันนี้สวยนะ ลูกค้าจ๋าใส่เล่นใส่นอนได้เลยนะคะ ลูกค้าจ๋าสำหรับใครที่แบบว่าไม่อยากใส่แบบอยากใส่
พี่นาง
สบายๆนะคะลูกค้าจ๋าแนะนำสวยจริงลูกค้ากระสอบนี้
สวยอะ สวยเนาะ ใช่ค่ะสวยเลยค่ะใครที่สนใจกระสอบนี้สามารถ
สวยค่ะ
CF ได้เลยค่ะลูกค้าจ๋า
ได้ค่ะ
เลิศทุกตัวเลยอะยั่วมากลูกค้าจ๋าดูค่ะ
จ้ะ ค่ะ
สวยอะ
นะพี่มาอีกแล้ว
ไหนคะเอาสวยจัง
ลูกค้า 12 บาท
ออกแนวเจ้าหญิงเลยอะ
12 บาท ลูกค้าจ๋า F เลยเด้อกระสอบนี้ 5,500 บาท ลูกค้าจ๋า F ก่อนได้ก่อนให้เร็วให้ไวใครขายชุดนอน ใครขายยกทรง ใครขายสเตย์ใครขายกางเกงใน ใครขายเสื้อผ้าลูกค้าจ๋าใครไม่เคยขายก็ขายได้
ใช่ค่ะ
12 บาท ลูกค้าจ๋าตัวนี้ 12 บาท ลูกค้าจ๋าต้นทุนต่อตัว 12 บาทเท่านั้นจ้า
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าสุดคุ้มจริงๆคุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะคะลูกค้าจ๋าต้นทุน12
ค่ะ ค่ะ
บาท
ค่ะ
ออกแนวชุดนอนแบบเซ็กซี่คือมาเยอะมากนะคะลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าแนะนำเลยนะคะ
ส่วนใหญ่จะมีแบบลายลูกไม้ติดแทบจะทุกตัวเลยนะ
จ้ะ ใช่แล้ว
แทบจะทุกตัวเลยนะคะอุ้ยสวยอ่ะ
อ่ะ ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋ามีคละเคล้ามาเลยนะคะ อย่างที่แจ้งนะ แขนสั้นแขนกุดแขนยาวสายเดี่ยวนะคะเป็นแบบว่าซีทูลูกไม้มีมานะคะ
วิ พี่นางจ๋าพอดีเป๊ะเลย
พอดีเป๊ะเลย
พอดีแนวนี้
ได้ แนวข้าง
แนวข้าง
อ่ะอันนี้เป็นแบบซาตินตัวยาว
สวยอ่ะ
เอาได้นะ ลูกค้า 12 บาทได้นะ
อ่ะได้
ลูกค้าจ๋าซื้อไป1กระสอบ ลูกค้าจ๋าสามารถไปทำราคาขายได้ คัดแยกออกมาค่ะ ขายตัวละ100ค่ะ ลูกค้าจ๋าก็ได้ หรือบางตัวลูกค้าสามารถทำราคาขายแบบว่า 120 150 ก็ได้นะคะ
ใช่ค่ะอ่ะใครแบบว่าวันนี้อุ๊ยเบื่อแบบแนวเซ็กซี่ลูกค้าจ๋าแบบเรียบๆแบบนี้ก็มีมานี่แบบพี่นาง
ค่ะ จ้ะ อ่ะเรียบๆคุณหนูอ่ะ
แบบเรียบๆนะคะลูกค้าจ๋าแบบคุณหนูนิดนึง คุณหนูคุณหนูนิดนึงนะคะก็มีมานะคะ
ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าหรือวันนี้อยากแบบว่าเซ็กซี่เซ็กซี่นิดนึง
อ่ะเซ็กซี่
ลูกค้าจ๋าก็จะเป็นสไตล์แบบสายดงสายเดี่ยวได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ แบบว่าอุ๊ยพี่นางอันนี้ดูสิเป็นเสื้อคลุม
อันนี้เป็นเสื้อคลุมไหม อ่ะ
สวยอ่ะ
ป้าสวยจริงนะ
สวยมากเลิศมาก
ถึงเขาจะเป็นเสื้อคลุมแต่เขาสวยนะคะลูกค้าจ๋า
หนูว่าใส่กับอันนี้ก็ได้นะใส่บิกินี่เวลาไปทะเลก็ได้นะเป็นเสื้อคลุมนะคะ
อันไหนคะ ก็ได้ อ่ะใส่แบบพวกใครที่แบบไปทะเลแล้วใส่ชุดว่ายน้ำแล้วก็คลุมตัวนี้ก็ได้นะคะลูกค้าจ๋าอ่ะ
อ่า ใช่ค่ะเนี่ยค่ะสวย
สวยจริงๆนะเป็นเสื้อคลุมลูกไม้
ใส่คลุมได้ ใช่อุ้ยเสื้อคลุมสวยจังเลยอ่ะอยากได้
F เสื้อคลุมค่ะ
เอฟเสื้อคลุมใช่เสื้อคลุมสวยมาก
เอาเสื้อคลุมสวยจริงๆสวยค่ะ
สวยเนาะดูลายค่ะลูกค้าจ๋ามีลายแทบทุกตัวนะคะส่วนใหญ่ถ้าเป็นเสื้อคลุมจะมีลายแทบทุกตัว
จ้ะ ใช่ค่ะ เป็นแบบฉลุลูกไม้นะคะลูกค้าจ๋าแนะนำสวยจริงๆ
ใช่ค่ะสวยอ่ะ ลายสวยสวย
ลูกค้าจ๋าแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเหมือนอย่างที่แจ้งนะคะ อาจจะเจอเปอร์เซ็นต์เสียหายนะคะ ประมาณการ 5-15% ลูกค้าจ๋าบางตัวเป็นลูกไม้ฉลุลูกไม้อาจจะมีเปอร์เซ็นต์เสียเล็กๆน้อยๆนะคะ
ใช่ ค่ะอาจจะแบบเป็นรูบ้างอะไรบ้างนะคะ
ใช่ค่ะ
ตากล้องค่ะ
ยังไม่ไปไหน
ยังไม่ถึง 30% เลยหนูขอเวลาอีก20
รู้
นาทีได้ไหม
เราไม่ไปค่ะ เราให้ตากล้องรอไป
เราไม่ไปคือมันสวยค่ะลูกค้าจ๋าเลยไม่อยากจะผ่านเลยขออนุญาตไปก็ไปเป็นก้อนแบบนี้เลย
จ้ะ ไปอุ้ยน้ำมาอีกแล้วสีแดง
เอาสวย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยสีแดงหนูก็มา
ประชันค่ะอุ้ยเซตสีแดง
อุ๊ยพี่นาง เซ็กซี่มากตัวนี้
อุ้ยลูกค้ากระสอบนี้ F เลย ลูกค้าจ๋า F เลยให้เร็วให้ไวลูกค้าจ๋าสุดคุ้มจริงๆ 5,500 บาทคุณภาพเกรด A ต้นทุน 12 บาทเท่านั้นจ้า
ยัวไปค่ะพี่นางค่ะอุ๊ยอันนี้เลิศนะ
จ้ะ อันไหนคะ อุ้ยอันนี้
เลิศนะอุ๊ย
เลิศมาก
สวย
แล้วแบบป้ายห้อยอุ้ยเลิศจริง
อุ๊ยอันนี้เหมือนใส่เที่ยวเลยอ่ะ
อุ้ยน้ำพี่ได้ค่ะ
สวย นะคะอุ๊ยสวย
สวย ลูกค้า 12 บาทป้ายห้อยด้วย ลูกค้าจากกระสอบนี้ F เลยเด้อลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ลูกค้าจะเอาทำไมกระสอบนี้สวยแท้เหลาแต่พี่ว่าไม่ต่างกัน
ใช่ค่ะ อุ๊ย มุ้ง
อะไรคะ
มุ้ง
อุ้ย
มุ้งมา
มุ้งมาสั่นวะ
มุ้งมาค่ะอุ๊ยพี่นางเลิศ
มุ้งนึงแล้วนอนได้สิคน
เลิศ อะไรนะคะ เดี๋ยว
มุ้ง
เราจะร้องเพลงนี้ไม่ได้
อุ้ยสวยจริงๆลูกค้าจ๋า
สวยเลิศมาก
สวยนะคะ กระสอบนี้ F เลย ลูกค้าท่านใดสนใจ F เลยค่ะ ลูกค้าจ๋าป้าแต่หนูว่าแต่ละกระสอบไม่ต่างกันนะ
ใช่ค่ะไม่ต่างกันประมาณกัน
ไม่ต่างกัน
อุ้ยเสื้อคลุมเลิศอ่ะ
อุ้ยเสื้อคลุมเลิศจริงๆเลิศค่ะ
เสื้อคลุมเลิศเสื้อคลุมสวยมาก
ลูกค้าจ๋าเลิศมาก 12 บาทขออนุญาต อันเสื้อคลุมน่ะแม้ไม่จำเป็นต้องใส่กับชุดนอนก็ได้นะคะ
อ่ะลูกค้าจะวีแต่กล้องยกยกยก
อุ้ยน้ำ
อุ้ยอันนี้สวยอ่ะพี่นาง
อ่ะแล้วก็เอาเสื้อคลุมไปคลุม
อ่ะได้
เอาได้นะลูกค้าอย่างที่แจ้งเสื้อคลุมอ่ะไม่จำเป็นต้องคลุมกับชุดนอนก็ได้ส่วนที่แบบว่าเวลาเราไปชายหาดหรือไปใส่แบบเกาะอกก็ได้กางเกงขาสั้นก็ได้
ได้ อ่ะใช่ค่ะ
แล้วก็แต่งด้วยเสื้อคลุมอีกทีนะคะ
ใช่ค่ะอุ้ยสวยอ่ะ
เอาไปให้ตากล้องดีกว่าค่ะ
อ่ะเลิศเลิศสวยมาก
เราไปให้ตากล้องนะมาขอคนละตัวสองตัวพี่ก็ไปแล้ว
อุ้ยหนูขอสีชมพูได้ไหมอุ้ยป้ายห้อยด้วย
อะไรคะ
ชมพูป้ายห้อยด้วย
อ่ะด้านล่าง
ชมพูป้ายห้อยด้วยค่ะสวยป๊าดเซ็กซี่มาก
เอาสีอุ้ยตัวนี้สวยเสื้อคลุมสีเหลือง
อะไรคะ เสื้อคลุมสวย
ไม่ได้ไปสักที
<laughs>
อุ้ยสวยลูกค้าจ๋ามีกระดุมให้ด้วยตัวนี้อ่ะลูกค้าจ๋าอันนี้เราก็แบบว่าประมาณการคร่าวๆนะคะ หมวดนี้นะคะ ลูกค้าจ๋า ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ หมวดนี้เป็นชุดนอนสลิปซับในนะคะ เป็นงานญี่ปุ่นล็อต SP นะคะ 45 โล ราคา 5,500 บาทจำนวนตัวนะคะเราประมาณการคร่าวๆ 400 ถึง 450 ตัวค่ะ ตกต้นทุนต่อตัวโดยประมาณการ 12 บาทค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจถ้าสามารถติดต่อเราได้หลายช่องทางเลยค่ะมันจะเป็นทาง LINE นะคะ Facebook นะคะเว็บไซต์ IG หรือจะเป็นเบอร์โทรหรือจะเข้ามาดูสินค้าที่บริษัทได้นะคะบริษัทเปิดทุกวันทั้งแต่9โมงเช้าถึง5โมงเย็นนะคะฝากติดตามหนึ่งช่องทางคือช่องทาง YouTube ค่ะสำหรับหมวดนี้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ